เฟียสเฟียสครับ
พี่เล พี่เล้ง
เฟียสครับ
พี่เฟียส พี่เปา พี่เปาเราสามคนนะ มีทุกข์อะไรในใจที่อยากจะระบายบอกใครไม่ได้แล้วก็แก้ไม่ได้มั่ง
คือโดนคนมาสัมภาษณ์นะพี่
เออ
เบื่อมากเลยเนี่ย
เออ
เก่งเลยเนี่ยทำไงดีเนี่ย
เออทุกข์ของโดนการโดนสัมภาษณ์
ใช่
เพื่อนๆล่ะครับมีวิธีการแก้ปัญหาของการโดนสัมภาษณ์อย่างน้องๆเขาไหม ตอบมาที่คอมเมนต์แล้วกันขอบคุณมากครับ
ครับ
เจ๋งว่ะ
ผมผมขอเลยนะ
ตัวละหมื่นสามก็จะได้ตังค์ไปซื้อ
เอ้ยไม่เป็นไรพี่ผมขอ
ดูเห็นไหมน้องมันรอบจัดมากเลยนะครับชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟียสนะ
พี่เปียกจะลืมดูนะ
ช่องไหนอ่ะ
คอรสอ
ฮะ
คอรสอ
คอรสอ
เออ พี่เก้รู้จักเหรอ
ผมรู้สึก เฮ้ย
เฮ้ยรู้จักเหรอ
จักพี่
เฮ้ยเป็นไง
ที่ถือไมค์แล้วก็ยืนพูดคนเดียวอะพี่
เออ
โหผมว่าแล้ว
ไอ้เจ้ามันบ้าผมว่ามันบ้านะ
ใช่
มันไม่ได้สติสติดีหรอก อยู่มอะไรแล้วเนี่ย
มหนึ่งไงขึ้นมสองโรงเรียนซิกครับเพิ่งปิดไปเนี่ย
โรงเรียน อ๋อปิดเทอม
ปิดโรงเรียน
เอาทำไมอ่ะ
ปิดกิจการนี่
เฮ้ย
ใช่
อ้าวแล้วแล้วไม่มหนึ่งแล้วมันยังไม่จบนี่หมายถึงว่ามันต้องมีต่อแล้วเรียนที่ไหนต่องั้นนะ
แต่ เรียนมาด่าน
อ๋ออ่าไปยังไปสมัครยัง
ยังครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันเว้ยไอ้วัดด่านมัธยมด่านหรือวัดด่านสำโรง
มัธยมด่าน
อ่าเดี๋ยวเจอกันครับเจอกันครับ